สวัสดีนะคะท่านผู้ชมพอดีตุ้มมาถึงก็เรือถึงจุดนี้พอดีนะคะ ก็เลยไม่ได้กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ พอดีเครื่องเสียงเรือก็ดังกระหึ่มพอดีนะคะ ขอสวัสดีท่านผู้ชมเป็นทางการนะคะ เรือขนาบข้างถอดออกมาเลยนะคะซับโสพลนัมเบอร์19เรือขบวนชุดนี้วิ่งอยู่นะจุด โค้งนางคำท่านผู้ชมฝั่งแม่น้ำป่าสักนะคะจุดนี้เป็นจุด โค้งนางคำที่มีแม่น้ำลพบุรีและแม่น้ำป่าสักบรรจบกันนะคะ เป็นโค้งตัว S ค่ะท่านผู้ชม เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาอีกรอบหนึ่งนะคะ คดเคี้ยวค่ะท่านผู้ชมจุดนี้ก็เป็นจุดที่ ไม่ธรรมดานะคะเกิดเหตุเรือโป๊ะมีปัญหาไปแล้ว2รอบจุดนี้แล้วก็ หัวเรือลากก็ล่มไปแล้ว2รอบนะคะจุดนี้นะคะปี65นะคะไปนี้ตรงนี้จะบังแล้วเป็นแม่น้ำลพบุรีนะคะ แล้วก็มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมต่อเรือนี่เป็นเกาะนะคะชาวบ้านแถวนี้จะเรียกกันว่าเกาะลอย ตำบลเกาะลอยนะคะโอ้โหเสียงเครื่องเรือยังกระหึ่มกระหึ่มอยู่นะเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาอีกรอบท่านผู้ชม โค้งตัว S นะคะตัว S กลับหัวนะคะเลี้ยวไปเลี้ยวมานะคะ ไม่ธรรมดานะคะจุดนี้ แม่น้ำป่าสักก็ไหลแรงอยู่นะคะ เดี๋ยวตุ้มให้ท่านผู้ชมชมสองขบวนเลยนะคะตามหลังมาอีกนะขบวนโอ้โหมากันแบบ สุดยอด จะย้อนแสงไหมเอ่ย สี่หัวเรือลากเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมสี่หัวเรือลากจูงเรือโป๊ะบรรทุกหนักนะคะวิ่งทวนกระแสน้ำ ภาพอาจจะย้อนแสงนะคะเดี๋ยวตุ้มหันไปทางนี้สักก่อนนะคะสองขบวนในคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมจุดโค้งนางคำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จุดเกาะลอยนะคะตุ้มยืนอยู่ฝั่งหน้าวัดปราสาทนะคะท่านผู้ชม ปี65ตุ้มก็มาไลฟ์สดกู้หัวเรือลากจูงของแสงเทียนลากจูงนะคะณจุดนี้นะคะ ดูสังเกตน้ำนะคะท่านผู้ชมสีน้ำต่างกันเลยแม่น้ำป่าสักก็จะเป็นออกเขียวๆดำๆแม่น้ำลพบุรีก็เป็น สีแดงๆแบบน้ำป่านะคะท่านผู้ชม สังเกตง่ายเลยนะคะ สีหัวเรือลากเดี๋ยวรอสักครู่นะคะท่านผู้ชมภาพอาจจะย้อนแสง รับโสพลเบอร์19ก็ไวมากท่านผู้ชมนู่นไปรับเชือกช่วยดึงอีกแล้ว เพิ่งจะปล่อยเชือกไปเมื่อสักครู่วิ่งดิ่งไปรับเชือกช่วยดึงอีกแล้วค่ะ เพราะว่าทำไมต้องใช้เรือขนาบข้างช่วยดึงว่าตรงนี้จุดโค้งนะคะท่านผู้ชม ช่วยดึงช่วยประคับเรือนะคะ รับเชือกมาไวมาก รัศมีเมืองทองค่ะขบวนจุดนี้ ลำหน้ากล้องแกว่งเอียง แกว่งเอียงเล็กน้อยแม่ตุ้มไม่เป็นไร ธรรมดาธรรมดาพี่กัปตันบอก อิสรั่งก็อยู่เรือโป๊ะใส่เสื้อชูชีพ ทุกท่านเลยดีมากๆเลยค่ะ ทำไมพี่ทรัพย์โสพลเขาไปรับเชือกไวมากเพราะว่าก็ใช้วิทยุสื่อสารคุยกันนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวรับนักท่องเที่ยวนะคะชาวฝรั่งทั้งนั้นเลยใส่เที่ยวชูชีพกันทุกท่านดีมากๆค่ะ เริ่มเลี้ยวแล้วนะคะท่านผู้ชมโค้งตัว S โค้งตัว S กลับหัวโค้งเลี้ยวไปเลี้ยวมานะคะจุดนี้ก็เป็นการสร้างเขื่อนด้วย ปี65ชาวเรือได้ปิดคลองประท้วงเกี่ยวกับการสร้างเขื่อนนะคะยื่นออกมาทำให้ชาวเรือ บังคับเรือลำบากนะคะ แล้วก็ยื่นหนังสือกับกรมเจ้าท่าไปเมื่อปี65ประมาณเดือน กันยายนนะ กันยาหรือพฤศจิการุ่มจำไม่ได้แล้วอยู่ประมาณนี้นะน่าจะพฤศจิกานะคะพฤศจิกาปี65เนาะ ตุ้มก็มาไลฟ์สด ขึ้นเรือมากับเขาด้วยวันนั้น เห็นไหมคะเรือขนาบข้าง ช่วยดึงลำที่สองนะคะท่านผู้ชม ลำที่สองกับลำที่สามนะคะเชือกอยู่ที่ระดับนี้นะคะ เรือหางยางรับนักท่องเที่ยวก็มาอีกลำหนึ่ง เดี๋ยวก็ใส่กันเต็มที่ค่ะฉีกกันไปนะคะ มุมขวาก็เบนเรือไปทางขวามุมซ้ายก็เบนไปทางซ้ายเพื่อจะให้บังคับให้เรือโป๊ะอยู่ตรงกลางนะคะท่านผู้ชม ไม่ง่ายนะคะจุดนี้ไม่ง่ายนะคะ เรือขนาบข้างก็ มีเครื่องขยายเสียงมีวิทยุสื่อสารกันทุกลำนะคะท่านผู้ชมโหเรือลากจูง เรือยนต์ลากจูงนี่มีทุกลำนะคะวิทยุสื่อสาร เครื่องขยายเสียงเอาไว้คุยกับทางเรือโป๊ะนะคะ ตะโกนคุยกันไม่ได้ยินแน่นอนท่านผู้ชม ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะสองขบวน เรือโป๊บรรทุกหนักนะคะสามเรือโป๊นะคะ ทั้งสองขบวนเลย ผ่านไปได้สวยๆนะคะ ระหว่างจุดนี้นะคะ ช่วงหน้าน้ำก็เดินเรือยากลำบากนะคะท่านผู้ชมน้ำกระแสแรงแล้วก็ช่วงหน้าแล้งก็ลำบากอีกเช่นกันนะคะ จุดนี้ก็ไม่ธรรมดา หน้าแล้งก็เรือใต้ท้องเรือก็จะไปคูดกับ มีสันเขื่อนนะคะท่านผู้ชม ปีที่แล้ว65เนาะใต้ท้องเรือไปน้ำน้อยอะค่ะน้ำแห้งไปคูดกับใต้สันเขื่อนในน้ำ ทำให้เรือรั่วนะคะ เรือโป๊ะรั่วนะคะ ผมขอขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมนะคะ ครับโสพลนัมเบอร์19ก็ช่วยกระเตงข้างไปสองรอบ รับเชือกได้อย่างรวดเร็วคล่องแคล่วมากนะคะชำนาญในการ ขนาบข้างนะคะชำนาญในการช่วยดึง เพราะว่าตรงจุดวัดพนัญเชิงก็ช่วยดึงตลอดนะคะท่านผู้ชม ครับโสพลนี่มีเรือเยอะนะคะเรือเยอะมากหลายลำ อันที่ผ่านไปเมื่อกี้ก็เป็นนัมเบอร์19นะคะเรือลำใหญ่เครื่องแรง พี่กัปตันฝีมือ ร้ายกาจมาก <laughs> ตุ้มกองบอกว่าร้ายกาจมากในบรรดาการขับเรือนะคะ ถอยหลังแบบยาวๆโดยนิ่งมากเลยท่านผู้ชมพี่กัปตัน ปั๊บโสพลนัมเบอร์19ตุ้มขอชมเชยนะกับการที่เห็นเขาถ่ายขับเรือมาปีกว่าแล้วเนาะที่เห็นนะคะ ที่ตุ้มเห็นนะคะ ถอยหลังยาวๆนิ่งๆเลย <laughs> ตุ้มขอขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่เข้ามารับชม เขื่อนนะคะ ฝั่งนู้นเขื่อนยังสร้างไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวตุ้มขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไปเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ชมไปแล้ว2ขบวนในคลิปนี้นะคะกราบขอบพระคุณงามๆนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชม ไปแล้วนะคะ